ไม่อ่ะ
มันอ่ะ
น้องเป่าเอ๋ยอยากจะอมข้าว เนี่ยเป็นคนที่กินข้าวเช้ามากเหมือนเด็กอมข้าวอ่ะ
นะ ไม่ได้อม
ฮะ อมข้าว
ทำไมต้อง
แต่แม่ซื้อ
นางจ๋าอย่าอมแก้ว
อมข้าว ทำไมทำไมต้องอมข้าว
ใครอมข้าว
เด็กอมข้าวเพราะว่า
หวานหวาน
มันมีน้ำตาลออกมา
ที่ข้าว
อืม
ก็ขอคำหนึ่งดีอยากกินอ่ะ
ขอคิดคำหนึ่ง
นิดเดียวนะ
ข้าวถูกย่อยย่อย
เหรอ
ฮะ
คิดคำหนึ่ง
สลายโดยเอนไซม์อะไมเลสทำให้เกิดเป็นน้ำตาลมอลโตสในปาก
อะไรวะ
เอานิดเดียว
เป๊ะนะเนี่ย
เต้บอกคำหนึ่ง
ขอกินหน่อย
เก่งเก่ง
นี่นี่ต่อ
จะมี รสชาติหวานเพราะมันเป็นน้ำตาลมอลโตส น้ำตาลโมเลกุลคู่
เป็นน้ำตาลไอซิ่งได้ปะ
อะไรนะ
คือมันจิ้มไม่ลง
เราจะเล่น
ไส้ปิ้น
ไอซิ่งไอเร็วเหรอ ไอขับมอเตอร์ไซค์
ไอแวน
น้ำแข็งขับมอเตอร์ไซค์
ไอซิง
พี่ต้น
จริง
ไอไอซิง
ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ต้นเป็นแบบนี้อ่ะ
ไอซิ่ง
ไอ
เอามุกแบบนี้มาจากไหนอ่ะ
ไอซิง
บอกแกไง
เอาไอซิง
มันเล่นตอนไหน
เป็นน้ำตาลกรวด
เขาร้องเพลง
ไม่ไม่บริสุทธิ์อยู่
ได้ปะในปากอ่ะ
พี่เต๋า กินข้าวเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
จำได้ไอซิ่งจอยเล่นวันที่ไอติมมาวันที่เอเต้มา
ไปเล่นเลย
ไอซิ่ง
เอเต้เป็นอะไรกับปูเต้
เป็นพี่น้องกัน
พวกไม่หาจริงเว้ย แปลก
พอละ